วันนี้วันที่9กรกฎาคม2568เป็นครที่70ที่ขาาา้าพเจ้าน,นสารดยพรอขอถวายเซสูตสัญญาพระสูรปร,ริรมต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแหลทูจารชาทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งไม่มีจตได้ไม่สมาธิจอดในขณะเป็นชนน้นนระสูตนอย่างตัวนั้นเถดบทที่หนึ่งกาพระาาราชาตายอรังสัมมาสาัมพุโธพระขวาพุทธธรรมพระาวาตังอภิวาทนมิสมาคาตัวพระวาตาธรรมโมธรรมังนะมะสาม สุปฏิปานโนะขบถโสวกะสังโฆสังฆะมานีโุริสอหมบชาพระภตรปินาอราังสัมมาสัมพุทโธสุจจรังปะเรณีพุทโธคุณีหิธารามโนธานิปะรมีเหตุเติยาวชิวังหัางพุทธังธรรมังสังฆังสาดังคาโตพุเจมิอัตตยังธรรมังราม่สดที่นาโมฬิสามมดสดุนเทวราสมันตาจักวาเลสุตระราฆสันตุเทวตาสุธรรมังมิราชสักจวนอนุสกโมคท้าสักขิกะเมตโรเปกิริสิกราตเดนทะเลเิมานี ติบประเถษจะคาเมตุรุะนาคาแห่ห้วัตถุมเกตปุมาจันเทวาสระรธรรมอุส่ามยะะ่กันตพนาคายทันตาสันติเกย่งมมนีวะราปจารสัตวเทพบุสนันตธรรมสวรากาโลยมะทันตาธรรมสวนากาโลยามะทันตาธรรมสวราการโลยามทันตาบทที่สี่บสวดพระภรคานน้มกรน้โมตัสทะพระคัมภีร์ตัวรหัสตัวสมาร์ทศัพท์ศัพท์ส้ำมูลศัพท์พระคัมภีร์ตัวรหัสตัวสมาพ์ทศัพท์ศัพท์นณคมนลปาทะ พุทธังสานังคาฉามิทำมังสานังคาฉามิสังฆังสานังคาฉามิทุตยามปิพุทธังสานังคาฉามิทุตยามปิทำมังสานังคาฉามิทุตยามปิสังฆังสานังคาฉามิตัดยามปิพุทธังสานังคาฉามิตัดยามิทำมังสานังคาฉามิตัดยามปิสังฆังสานังคาฉามิบุิโภคสุชาจักกิริยาคาถาพระธิดเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเจนะหะเจวเจนะสุตจเมรสัพพทานติเมสานังอัญญทมโมเมสานังวรังเอเจนะหะเจวเจนะสุตจเมรสัพพทานติเมสานังอัญญ สังโฆเมสานังวะรังเอเจนะสะตะวเสนังสุติเมนุสักกทธาบทที so ่เสี่บทสวดตินะตโนนะปนามะคาถางผู้ทงนัเมตนะผู้ตักเสดระจิตตังธรรมังนัเมตนะผู้ตัวิสุทธิสารังสังฆังนัเมตนะผู้ตักสุสีรทิฏฐิเอตนะเมติระตนะปตตยาวะหังสมาสมุทริจตก็ทุกิเศษสะโพตังอโยยายุตะโยยข้าวสัพพะวะตังอสุเบียมิปิเตเถวยะถาเดันเทอกัมวินาะทิฏฐะเรสามาสัมะเวนะโอเคกัทายาทเจเดจปาตโพตัง คัมภีระยานวิสัยยังอธิทุตระสัตถังวโยหิตปฏิสะชันเหวิชัญญโรปังโรภมิเกหิจิกถาจโรุกถากถาจูปะรพะนิยังเกสันจิสุทุวิธิตังภุนักกายายตายะนาเมหิเอวะชาณาตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนุสิสุทัพปะสสะสานังปุญญติการะมะสมุตตมะปุณณภูมังตุขะปะมุจจะ นะมุขะสรตตะนางคาตานังปุชฌาและเหสุบะรามาภิปุชฌาเนยังนิพพานสันสิจิริยายุปัสสานิตยติตตะนิสัยาถังสมาเกเรสมาละโสโทนะสิทธิยาจะสัททุเอถะกุสเลงหุปัเสวะเนยยังเปหิจาเปตระนังขามานียเมวะตัสมาเหตังติและตระนังสัตตะนังคาตาโมตเตียนเพียงวังขะนันสุนามะสมานาปุชฌานาจารเปตตังสุปัสสานิสิตาตถานุปะนิจจนิยัสถาระตาจะปุเนยนะตถาสุปเตนะสุขิพะเมมุ เตจนัสสัสาปิโติห่นโตเยเยโยเจทธรรมะวินยยามหิปะมาณพภูโตโลกุตตะลปิสมัยโยนิโตสุพะจางตับะนิสัยยะจะยายะอายามเปโหนุตวัตุตะเยบาริจิตโตสุภาษิตกาโลอุทิปันะมกนิกิคาถาโยจากผู้มามหะมาราประกาศโถสามังคพุโตสุปตมิมุโตมาราสภาัสาไปนมตยานโตภะเวสีเขมาเสนาตังวินัยยาม โกธมวัฏทังเศรสาสนะมามิโรกาสานะหะจะเป็นากัดจัตันติสาเติหตุสัพพันดาราจะเป็นนาสเมนตุธรรมโสุโโยวิยะตัสสะัจโททเสสิโรกาสานวิสุทิมางคังนิยานิโกธรมัทะสถาดีสะตาวะหุสันติกรรสเจนนโกธรรมวนฏฏังเศรสาสนะมามิมหาปะทาลังวาสะนาทาหังตันติเชสเตสทิหตุสัพพันดาราจะเป็นนาสเมนตุสาทามาเสนาสุขพตาโนโคโยโรกาสปะโพภะเกลิสเชตาสันโหายะสันตินิโยชโคจัก สวัสดคะะมังตังกะโรติสังฆวคำั่างสีลาสนามาไหพุทธในพุทธังสมาเสีลที่จิงตันตห่สสตเตชทิงิขุสพนตระยจะวินาสเมนตุบริกรบสวดน้มการถากะคาถานามูนะตสมาธัพุทธสัมหเห็นเจนโมตัมมะธรรมศส์สว่งัตเสมาเตนีธานโมมหาสางคาสปิวิสุทธเสรีิทิโนนามอมตตระัสอัตตระัสสาุการนโมอมะกาีจัสสัว่าุกอยะสัพปนนมูกระลัภะเวนะ้นไม่ข้สันตุโอะทวา นะโมการะอภะวะนะปะโสธินะสัมภาทังนะโมการัสสะเตชะนะวิทิเมหัมเมเตชะวังปะฏิสสิปะสุนะอาหาระสมัยสูตรเอเมสุตังเอกาสเมพะควะสะกินสุวิหาระเตกาเประตุสเมมะหาวะเนมะหาตาภิพุทธสังเฆนะสัททิงมะจะนะติหิพุทธะเตหิสะเพเหวาระตะยะทัสสะหิจะโลกะทาทุเยถะวะทะอิพุนะสะณีปะระดาหุนติภะคะวันตังสะนะอิพุทธสังคันจะอัตถะโขจะตุนะสุทาวาสะกายะนะเทวะนะเอตัตังโหสิ อย่างโภคภาสะเกสุภะนะติกะเประโสเมมหามณีมหาตัปิโภสังฆะนะสัตติงมัจจมัตติหิเปยุตตะหิสัพเพเหตุสะเผยเหบาะนะตะหินะสิตะลภะนะโตมิเทวะตาอิวะยะนะสะนิปะริตังของติภะคะวันตันนะสนายะเปโภสังฆันจะยะนุนะมะยังเปยยะภะคะวะตะนิโภสังฆะมัยโภสังฆะตะวะภะคะวะตะนะลิเกปะติกาถาภะจะยะมาติอะตะโภตะติวะตะสยะถาภินะมะภะนะวะโพริโสสัมมาจิตตังวังปาหังปะสาริยะปะสาริยะตังอะปะหันสัมเมชยะอีวะเมนะสุภะวะเสสุ เทวีสวตรตระหินตาพักขบวตโตปุระโตปุตตระหังสุตตะโคตตาเทวตาพักขบันตังอภิวาเทตะวายกะมันตังอาหังสุเอกะมันตังขิตตะโคเอกะเทวตาพักขบวตโตสัตวิเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมัยวัลสังเหติวะกายญาสมาคาตาคาตมิอิมังธรรมะสมัยยันวิกิตาเยวะเวสันติอตะโคปะลาเทวตะพักขบวตโตสัตวิเกอิมังคาถังอาภาสิอัตตะภิกขวมสมาตระหังสุจิตังอัตโนชูกะมังกังสุธาราเิวานิศานิคะ เหตุบัญนระขันจิตปฏิทัตเตะโผบราเตาบัคขบโตสันติเกอิมังกาสังฆาสิเตว่าขนเตบิคนยัเขีังอัมัเมชาเตจนรันตสุท้าวิมเุมัทาสุนะขัิตะโราเทวตคโตสันิเกอิมังกาสังฆาสิเยเกจิพุธังสาังคตาเสนามสันติปยะพูนิมหายะมโนสังเทหังเทวะกยาปริปุเรสันติิตะโปะคิภูอมาเตสิเอโนะภิคเวเทสุอกะทันสุเทวตาสัน เยปิเตปิคเวเหตสูงติธรรมทานังนัหัางโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิผักขวันตานังเอตตปะระบายเาวะเทวตาสันิปปิตาเหตสูงเสยยะสถาิไม่หังเอตระหิเยปิเตปิคเววิสันตินักธรรมัทานังนัหัางโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิผักขวันตานังเอตตปะระบายเาวะเทวตาสันิปปิตาวิสันติสยยะสถาปิไม่หังเอตระหิจิเกศมิปิคเวเทวกายานังนามานิกิตายุสันิปิคเวเทวกายานังนามานิเตสันิปิคเวเทวกายานังนามาณตัง เป็สาุกามนเยรสภาริสามิเตมมตเตวิโคพระตอพราบาตโจจัโลกมรุกษะสามสสะมมาสิตายเยสิตากิาพระามานดสมาหิตาโกตหาวัสนามหาสามสพุโนอุทาตสุทาวสสนมนาเวลาปิญโปจสตยตาันเอกปิลวบารมกตมิสาสบกเกสัตนเตเทวกายาภิกันตเตมสาถเตจตะมะการุสุตรปุรสาสนาเตสมุตุระยานัโสนสนัง अब्बे के सरमतर कुंसा संगा तथातरी तथा के सरसना नमोनम सोंग अबगे नतमतर कु दिशा सभा बुलाहु तज सभा अभिनायकित वंदक तुमा ततो में तथा सवके सदिनेते थेवाकाय पिकंता तेमि सनो सफी खमो याव हनकिते ये जामे केरे कोपन सो सगासा सवेखा कोमा कपि नवथवाति मंतोति मंतो व न मंतो हसिलो मथाना पिकम पिगुना समदि व नंग के संगा सना वताय खना तमा निनोति मंतोति मंतो व न मंतो रे हसिलो โมทนมนาภิกษุโมภิควงสุนติิว่านางสตัทีระดิสันสายขานวนิโนเอทีมันโตทีมันโตวันนวันโตสีนโมทนาภิกมุโมภิวงสนติงว่านาเอเจเตสวรัสสาสายขานธวนิโนที่มันโตที่มันโตวันนวันโตหัสีนโมทนาภิกมุโมภิควงสุนติทิิว่านางวสัมมิตาเป็นตาสายขันธตวนิโนที่มันโตที่มันโตวันนั้นวันโมในหัตถ์สีนสมทัมนาภิกบุโมนิควงสุิ กุมพิโรราชากงเหนุกะโสปกาสำมิตริงว่านางบริมันติสานัญชราขตตะโถภาษาสติการทาพนางที่ปฏิมหาาชาโสปตาปิดัสสพระุธามาหาพลาอิทิมันโตอิทิมันโตวานะมันโตนัสีมทมะนาพิกามุพิคุนางสำมมติงว่านางตะเขียจากทีสางฆชาวมรุหัตะภาสาสติกุมพันธานางที่ปฏิมหาราชาโสปตาปิดัสสพระพุทนามาหาพลาอิทิมันโติทิมันโตวานะมโตนัสีรอมทมะานาพิกามุพิคุนางสำมิตริงว่านาง ปชิมัญจาที่สานาชาเวโรปโคภาษาสตินาขานาหิปติมหาราชาสุรปตะเปิัสสพระุทธนามามหาภลราอิทิมันโตที่มันโตว่านะมันตัหาสลมุทมมนาภิกขมุพิคนังสมณติวะนังุตจารันจริสานาชาเวโรตปัาสาสติยาขานาหิปฏิมหาราชาสุระปตะเปิศัสดพะุนามามหาภลาอิทิมันโตรมันโตวานะมันตหาสิลมุทัมนาภิกขุมุพิคนังสมปติวะนังโวลมันที่สังนะถลัโถถ้ากิเน้นะไม่รู้ปโคปาจีเมื่รู้ำมือรูปโค ตจตารุเตมหาราชาสมันตารที่สัตวธาะมานาสุมาเนกเปตลมัทเวเตสมัญญาุรนาศคูใจนิกายสัสามายาโุตรเทนทุพเทนทพโพจพรสหะตันธนกมัสเสถุยจะกินว่าคำทุนิคำทุษะปัาโทปะนโมจะเทวะสุตโตจะมาเตจิตเจตนโนคันรัโพนโราชาทโกุวันจิโเจวะติมเพิ่สุยภาษาเอเตญจตนกัตภาสะราชพิโมธมานาภิกมะโพภิกขุนางสนมติมวนาตะคุณและภาษานาคาเวสาราธารจกากรรมราระอาคุยมะบคะ ปยาคาสายาเตพิยาโมนาหะตะัสาจะอากุณะแพสีนงเอราวัมหานกุสุภสตติมนังเยนะคะนาเียสาสาดันติที่พาดิที่พาที่ชาบกิจิเศที่ชักขูไปหายยะสัตย์เตวันสัดตายเตระสุปนานิสันามาอภรยันจาระนะคะนาชาวสมาสิสุปนานโตยมักสิพุทโธสสนหาเหตุวัตเฉกบวียนตานาคสุปนามะมณานะมังคังสุพุทังที่าวบิจิหันเทนะสุปาาสเตตาพาตโรวะสเสตะที่มันตุหัสโนกาละกัจชามหาบสมา อาสนรลนธนัมมิาสาเวฟจิอเจริจาราราธนัมโจเจสหะระัมจักพลิบุตรนาสพิโรตนาการสันนายจอิยังเสนานาหุัทมุากขมุสมิโยธนิพัทันเตภิขุนังสมนติมวนางอภรุทธวาปัตติวิจเตทมามุวนานาเทมาสุโมเสหะสหะไมตากรุนากายิกะอุณวันเโนทัศเสตเหะกสาพเพนะตันิโนที่มันโตที่มันโตวนันโตหันเโนมทัมนาภิขมุภิขุนังสัติวะนางจุเทวาสาริมาสมากุ สุนีลสุภณิสาเทวาสุริยมหคูปราคิตานะคะตานิี้ปุรากิตตาคุมันธละมหากาวัสุนามุสโบเสษโถสกุลบคาบุรินทศทูงทสาเศษเดชะหกายาสเพนนตวันิหนงที่มันโตที่มันโตวันนมันโตหจุรมธมนาิกรมพิคนังสมัยเทวานังอาตะกูสโกเทวาลสลามกิสิขานิวาอเดตะกาจักจัอุมามพภาเนี่ยุภาสีนงวรนาสธรรมะสตาสเนชกาสุรรย์เจระอาภูกุชอนิเศนงทศเะหกายสเพนตวนิโนที่มันโตที่มันโต วันน so well. ้มันตัวน่ะเานมรมนาพิกรมพิคนาสัจงวะนสมณานมหาสมณมนุสามนุสุตมารเกศธาบรสิกาอคูอาคุมโนโรสิกาอตาคูเดวเทวายตตอเโนบาระกมหบารักาะกูเทวายหาเซโนทัศเสจเจเสหกายาสัพเพนะตะวันโนยิมันตัวมันตวันนมันตัวนะเซโนมัทมนาพิกมพินาสจงวะนสุกกรโมานุนาอาคูเปคานศาสโอทาตะขยหาปะโมขะคูเทวไจากคนาสธรรมตาหะัสกาหาเซโนทยังกาคาปะชุนโยนิสาสติ ถาเศระสหายสัพเพนตุนิโนที่มันโตที่มันโตวันนวันโตหังเสนาโมธมนาพิกรมพิขุนางสัมิเทิงวะนังเขมียาราเตายาไมกสเสนสัมพิตการละมัเสถาเจเจมายสวานิมาตโอาโกตะกุบาลิเมตตาาเสหายสพเพนตุนิโนที่มันโตมันโตวันนวันโตหังเสนาโมธมนาิกรมพิขุนางสัมิทิงวะนังเรตเตเทวานิกายาสพเพนตุนิโนนามันวะเยนะข้าช่าจเยตัสะสะวุทธชาติมังเขลงวะเนามาสว มโหสรานาคางกันทวะยอิตาสุพามาปรมะบารามโตจ่าผู้ตายทีมโตสหสนังกมลจิสจาสุภัสมติมันังสัจพามลูกาณามหาพมาิถิรติอุปปัโนชิมันโตพิสมะกายโยห์สัศสัสราโคปเจควาโสทิโนเตสันจะมรโอาคารเถรวัวโตเตหสเพเกันเติเสวะมเกมารเสนาพการมีปัสญาสนัสมนที่ยังเอถากนัฐถะปัาอะเกพะธัมะทโสมนตาบาริวะเจถามะบุมุิถะโกเจนัง อิเดมหาเซนกนหาเซนังไปใสยปนินาจะรัหารจากนังกัตบาลนเพระวังแม่าุสโกมีโคตนยิโตสวิชโกยหาสบุะทาวทสมุโเสีงว่เสต่จักรสปพอภินยาเกจตตวันสักภมาจะตงอานสาวกเกสเนะาเทเทมาลาเสนาอภิกัตตาเตมิชนาถมิโกเตจะตัดปมะมุลงสวรพาะุะศาสนานามีตาลังกปกามงในสัพมันปอินชยุงสพวิชิตะสังฆามเพตายหาเซนมโสติสากภตสาวกเกเดชเนสุตาติวัที่สิบเอ็ดบทสวมังคลาสุตัง อาศวนาสัาลานังปานิธนาจะเสวนาปูชาจักปูชนียังเอตมังคัมุตมังปฏิรูปะเทสามาโสจะปุเพตะกตะปูญะตาอาถะสัมมาปณิทิจะเอตมังคัมุตมังพังหุสันจะสัสเสปะจะกวินโยสุสุเสกิโตสุภาสิตาเถรยาวาจักเอตมังคัมุตมังมัตาปิโตุปัฏานังบุตตารสัสังหูอนาคุราจักกัมมันตัเอตมังคัมุตมังอนิจจธรรมะเจริญยะจักยะตะกานาจักสังหูอนาวาชานิกัมมันิเอตมังคัมุตมัง อารติวิรติปาปามัชปะเนรัสสัญโมอัปปะลโทจะทำเมสุเอตมังคารมุตะมังคารมุตจิตวตโตจะจันุตจะกตุเนตตากาเลนะธรรมะสัมปนาเอตมังคารมุตะมังขันจิจะสมจัจสตาสัมปนานัจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากะฉะเอตมังคารมุตะมังตะโบจะพรามะจะริยานจะเอญสัจนะทัศนังนิพพานสันติกิริยาจะเอตมังคารมุตะมังโพุทธะโสโลกะทำเมเหจิตังยสสะนังกรรมปติ อโสกเมสังเขมังเอตมะหังตมังเอตทาริสาริกัตวานะสัพพะตมังปะระสิตาสัพพะทัสสะสังฆะนิอิธังสะหังมะฆะราโมตมันติปุริสสัมมุสสนาธะนะปะริเยยังกิจิวิทังอิธังวาหุรามาสัจเจสุเมยนะธะนะปะริทานังโนสัมมานทีตะถาคัตินาอิธังปิพุทเธธะนะปะริทานะเจนะสัจเจนะสุวะติหุนตุคายังวะระขังอะมาตังปะริทานะยะหะยะทัสสะคาสะเยวะมะอิสะมาหิโตนะเตนะทะมีนะสะมะทิเกจิธัมมิธะเมธะนะปะริทานะสัจเจนะสุวะติหุนตุ

ขีนางบุรานวังนัทินวังนัทีสามเขาวังเรือเตอร์จิตใจเตอรเกพิสเหมิงตขีณาพิชาไม่มสันทานิพพานติที่ไร้พยายามบาเทโบอิทธิภิสังเกตตระหนักบันิตัยินังเหตังสงฆ์ที่หนึ่งบทที่สามสุดธรรมดสภาวะอัตาหาเวชิตังเสยโยยายังอิตาราพชาอัตถานตัสสะโกสสะนิจังสัญญาตัจานิโนเนวะเทโจะคันทโพโณนัมารุสหะพรโมนาชิตังอภิตังไกยีราดาสารุปสัตชนตุโลบทที่สี่บุษกีบุตรัสูตร ภาเสดะไม่ทางเดนะเพราะคำว่าตาเช่นต่างสาษาระหัตาสมาสพเทนะอัฐตุเมเห็นอนุสสะเวนะมาบัตอมาปารายะมาอิติกิรายะมาปฏิกาสัมปะหานินะมาตะเกหุเหตุมาในยะคะเหนะมาอาการะปะทิพตะเกนะมาทิฏินาชานาคติยามาพระประดุปะตายะมะตายะมาสมโนนครุะธาตุเมเหตตานามาชนายะธาอิเมธมะอุตสลาอิเมธมะสวัชชา इमे थमा अनुभावहि त इमे थमा समन्ता समाधिना हिताया सुखया समतति आधतुमे हे भषये हयया हयथा तुमे अदनमसनयथ इमे थमा अकुसला इमे थमा अनाभस इमे थमा विभवसत्था इमे थमा समन्ता समाधिना हिताया सुखया समतति आधतुमे ओबा सम्पाषा इत्यया हति पुदिसम्भवो उपनयेसु ओबनीयति शिविदि मफामा युंसुरोनी ชรูปะนิจัสสะนัสสันติตานาเอตัมพยายามไม่เนยปขมโนปุนาเนกไกยราธะสุขามหานิยุปนิยติชีวิติมาปามายังชั่รูปะนิจัสสะนัสสันติตานาเอตัมพยายามไม่เนยปขมโนโลกามิสังวัชเหศันติเปขขโยธักายนัสังเนโมโมจายะอุสะเจตัสสะตังนัสะเปตัสสุขายะโหติยังชีวามโนปะกโรติกุณังธรมโมหเวรัติติธรรมจาริงธรมโมสะเจโนสุขมาวหาติเอสานิสังสมธรรมเม สุจ네ีเนอตุคคาติก <c oughs> ัสติธรรมาจาริสพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสติอธิปิณิทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกจานิยถาปัญญายปัสติอาานิพิณฑิตทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสพเพธมานาตาจีอธิปัญญายปัสติอาานิพิณฑิตทุกเขสัมมโควิสุทธิยาบทที่6อุสุปปานนักชาดกปานนักธาระเมเกตุเตยางหงหุตเกกา เอตัญญาญาเมธาเวตังคันเหยาอปานนกังอาหุเมสานังยาติปปะพัตานิวานานิจะอารามารุกะเจตยานิมนุสสะพยาติพยาตัชิตาในตังโขสวไังเขียมังในตังสารมุตตามังในตังสารมะขามังสัพพะทุกขะปมุจติโดยจับพุทธันจัตถมันจัตถสังคันจะตานังคะโตจัตตาริยัจัตตานิสัมารถปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขาษาใจเทตกามังอริยจะอาจทางขี้กัง ทุกขุปัสสะมะคามิน mm ังเอตังโขสารังเขมังสาระมุตตะมังเอตังสนามะคามมะสัพพะทุกขะปามุตสติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเจ้รัตนคาถาอทิตังนานาวาคะมายะนาปะติเกลเขนะคะตังบุคคลไม่ควรกำเนึ่สิ่งวุ่นวายไม่ควรหวังเสียงไม่มาถึงยินดหิติปหิตันตังปะตันจานาคะตังเศรษฐีรู้ว่แล้วเศรษีก็เป็นนั้นแล้วไปแล้วสิ่งไม่มาถึงก็เป็นนั้นไม่ถึงปัจจุบันันจะโยธรรมังหายหายปะสติ อาสังก in ีนางาสังกูปังตังวิทะนุูรโรหะเอก็บุคคลไหนจะสบายะไม่งงแงไม่ควอนแคยงมันนั้นได้บุคคลนั้นพื่นร่นนั้นเลให้ปลุกปลงเธออาเชวะกินจับมาดับปังโกชัญญามางสุเบเพื่อทำความเป็นเสในวันนี้แหละกระด้ทุกคำตานในวันพรุ่งนั่นห้น้อสังขารันต้นมหาเสน็นมตุนาพราะว่าความผักเพ่งกับมรตุราชพินั้นย่อมไม่มีกระดทั้งหลายเอลไม่หายได้มานต่เทียงของบัเทกรัตงจับเตมื่อตอนที่ต่างี้อามีปัญหาการรัตติสัน่า ผู้เมตติจริญด้วยประการชนิแลบทที่สิบแปดบวชสวดพิณหาปเจค,คําว่าคณะปารถาจะราธโม,มไมเห็นชาลางนละติตาเรามีความเก่ไเป็นธรรมดาจะดพุทธแก่ไปไม่ได้พญาทิธามโมไมโมไมเห็นพยาทิงนติตาเรามีควา,ามจัแค่เปนธรรมาดาจะพ้นจัแคไปไม่ได้มาลธโม,มไมเห็น่านานนติตามีความตาเปนธรรมดาจะพุทตาไปไม่ได้สัพเพหิมไ,หมพไมเป็นยาหิไมลเปิณอภูไมละภูโรจัดไต่างคือเราต้องพิพาของรากของเจริญใจฐาทางปวง กรรมะโเกรรมะทายากรมอยูนิกรมปะทูกรมปฏติสารนาเรามปกรรมเป็นของตัเป็นกรรมเพืให้ผลเป็นกรรมแดนเกิดเปกรรมผพ้ให้ตามเป็นกรรมไปเพื่งอาศัยยังกรรมังกาเลสันไม่กยานังมปะกังวตุทายาทาวิสมิเราทำกรรมอันไห้ม่มนเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องรับผิของกรรมนั้นเสียไปเอว่างอ๋เหนื่เป็นสนมไม่พังราใส่าทุกวันทุกวันเถิดภสุทธิพทะวิโยชนาคถา ทุกขปตานิทุขยาตานิพยาสกปตาิสุปังสเปยวนิโนเอตาพุตเเอตาทาเหิสัมปตาบุญสัปตาสเปเลตุสัพสัมมาติริยานุสัทายะนักนุสัพธาพนาพิตาขหวทตาคตาสเปพุทธะระราตาปัจเจกนันจพระระกันตานนันเจรนนขันธมิสพสุที่สีุสเวตาปฏินะคาถา ท่านธรรมยามถายโยพนามาเสียาเทมดาสันติพิหารวัสนีทุเปคระเุติคะเลติหินตหิงาธรรมสนนะพะวันจุปชิตาสทิงกเรถามิหาระมันเทเลเถราจามัชชานาาการจับิาโวสารมิการธนปฏิอุปัสกาขามาจเทศนยขะมาจิสราสปานาภูตาสุเปตพะนเตชลาผู้ชายเยปิจะอันสัมภวาตัสังเศทาชาตาถะวปปารติกานี้ในการธรรมะพลังปฏิจเตสัเพปิทุขัสสะกะนงขยังาตุจิาสตุโธมโม สะุจริเังธรมโมธรรมะถาราชภข้าราชบริพตุสมัครวาอัายะจาริยายะจ่าอเมรากาตุสสทธรรมโมสเพติธรรมะจาริโนวทีสัมปะสมปาบทนยามะธรรมเมรปะเวสเทบทที่สิบเอ็สวนสัพพะปฏิทานาคาถาอันธมยาปิทานาาโปรมเสนุญสิทธานิกตัสยนันิกตานิเมติานจะภ้งหัโตสนตันตัประมาณกายเยปยาภูณะวันตาจะไม่หามาตาปิตาโยทิถาไม่จับยาทิถาวา อันเยมัชฌาเดวีเลโนสัตตาติธ <sub yup> <Bal, S 3> ันติโล้วก uh, ็สมิงเดปุมาจะตุโตนิกาปัจเจกาจะตุโวการาสังสันตปาภะเวยาตังเยปัติตาธรรมเมรนุโมธนเตสังเตสังยังเยจีมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงไม่อาจเทลานะปุญญังอะนุโมธนงเหตุนาสเพสัตตาสหาตุเะเวราโสขะชีวิโนเขมะปทาปะทานจากปะโปตุ เตสาสาิชาตังสภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่ไม่ได้เช่นสุดไม่มีที่ประมาณจงเป็นผู้มีส่วนในบริใารพระเจ้าพระมานนีความบทชาเหนาอที่พระเจ้าทำแล้วคือส่วนทหล่้นผู้ที่เราพุ่มมีคุณมันดารและนดังระเจ้าเป็นต้นที่วราเจ้าได้เห็นอย่างนี้ไม่ได้เห็นในสรที่เป็นการมีเป็นการที่อยู่ในโลกเกิดในภพสากันในภพหนึ่งสีมีขัน5าและขันเณและขันสิทั้งที่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการนั้สุบุตรหลวงพระพุทธเจ้าเขอสัตว์เหล่านั้นื่อมาทนาหนึ่งเถิมก็ว อยู่ปสวเสม,มอเธอได้เธออันเกษรเธอขอความังนีของสัตวล่านั้นจงสำเร็จเถิด้ดยในภาพมีสถานฐานระความเพ่แในสนการปรชาพระทายด้วยการศัยแพระสมบันร,ร,ร,รู้สุภปรินและพระคาถาเหล่านี้ก,นก็สวดัวจนดวงใจมีพเจาใวิัยพระสง ขอให้ข้าพเจ้าด้นในวิทยาศสตรปรสุพวงของให้ข้เจ้าด้นวิทยารระเรินตุพมาจะป้องหลักพลวัวันพการส่วนแรงมลและธรรมะเบนี้หมดเวลาบพรใ์เจ้าและในวิทยาาสประสร แล้วสมมงคลมาเกิยไว้ในปนหน้าโดยไม่สมเต่สว่าังวรวัดวันไ้ทีหารตลอดจนเอจมคลแล้านกดถสร้างขึ้นท่านที่หันมาที่ทจะสร้างงานานาั้นเขาขจงเป็่ยนในภาตวริศละคาม,มงคลในระคภาษาต่างๆนงงงท,ทุกทุกประการที่